อุดรหนองคายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีมีสาขาหมด เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสาขาเราครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ การมีสาขาครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนั้นประกอบกับมีระบบออนไลน์ที่ดีนะครับมีเว็บไซต์ที่ดี จะทำให้สมาชิกทุกคนนั้นสามารถมาใช้บริการที่สาขาและทำธุรกิจเครือข่ายกับเราได้อย่างสะดวกที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังไม่ลืมงานพื้นฐาน เช่นงานการทำ House Meeting การทำ training ที่ center การสัมมนานะครับแต่ละภูมิภาค หรือกระทั่งการจัดงาน Expo Mini Expo การอบรม training ต่างๆ จิตวิทยาเรามีพร้อมสรรพสำหรับ Milkyway Network ของเรา เพราะฉะนั้นในปี ห้าหก สิ้นปีนี้เราเชื่อว่า Milkyway Network ของเราจะต้องมียอดขายรวมทั้งปีนี้ไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ล้านอยู่แล้ว ส่วนปีหน้าเราเชื่อว่า Milkyway Network ของเรานั้นจะมีเป้าหมายอยู่ถึงเดือนละปีละนะฮะทั้งปีปีหน้าต้องไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านครับ อันนี้ด้วยความมั่นใจ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรานะครับมีความเชื่อมั่น ในศักยภาพของผู้นำของผู้บริหาร ศักยภาพความเชื่อมั่นความมั่นคงของบริษัท ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับ กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ทุ่มกำลังลงไปนะครับ ลงไปในสิ่งที่เราเห็นเป้าหมายชัดเจน แล้วนั่นแหละครับคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่รอเราอยู่ทุกท่านครับสำหรับ Milkyway Network นะครับคุณจะเป็นใครไม่สำคัญ คุณจะจบการศึกษาเท่าไหร่ไม่สำคัญ คุณจะเป็นใครก็ตามนะขอให้คุณมีใจ มีความมุ่งมั่น มีฝัน มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ คุณมาที่ Milkyway Network ของเรานะครับ คุณสำเร็จแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมพันเอกสมชายบุญปราศภัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาบริษัท Milkyway Network จำกัด อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่า บริษัท Milkyway เป็นบริษัท ที่เป็นบริษัทขายตรงแนวหน้าเป็นอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ สาเหตุ ที่บริษัทนี้เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า แผนรายได้หรือแผนการตลาดที่จ่ายคืนให้กับสมาชิกเนี่ย มันมีความพร้อมทุกรูปแบบ ไม่ว่า จะเป็นแบบไหนคุณสามารถทำงานที่บริษัทนี้ ได้อย่างง่ายดายไม่ว่าคุณจะมีความรู้มากหรือน้อยคุณก็สามารถทำงานกับบริษัทของเรา แล้วก็ประสบผลสำเร็จ ทุกทุกคน แผนการตลาดของเราออกแบบมาให้ง่ายกับการทำ นะฮะเราก็คงเข้าใจว่า binary เป็นแผนที่ทำต้องทำสองขาหรือสองข้าง แต่ Milkyway เราทำแค่สายเดียวก็สามารถมีรายได้อ่า ผมก็เหมือนกับคนหลายๆคน ที่ รายได้ไม่พอกับรายจ่าย ตามที่ผมแนะนำขั้นต้นผมเป็นข้าราชการเงินเดือนนิดเดียว แต่ภาระเยอะมากเลย ผมเลยต้องมาทำธุรกิจเครือข่าย ภายหลังจากที่ผมทำธุรกิจเครือข่ายมาถึงสิบห้าปีนะครับสิบปีแรกเนี่ยเป็นการทำเครือข่ายโดยใช้หนี้ เมื่อก่อนที่ผมทำธุรกิจแล้วผมเป็นหนี้มากกว่าสิบล้านด้วยซ้ำโดยเจ้าหนี้ลุมล้อมทวงหนี้ตลอดมีปัญหา ในการที่จะต้องหลบหนีเจ้าหนี้ รายได้ไม่พอที่จะใช้หนี้ แต่หลังจากที่ผมทำธุรกิจเครือข่ายมา ใน ห้า ปีแรกผมสามารถเริ่มทยอยใช้หนี้ นะฮะมากกว่า สิบ ล้านเนี่ยใช้หนี้ไปจนหมด ปัจจุบันนี้นะ ผมทำธุรกิจเครือข่ายมา สิบห้า ปี สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันได้พิสูจน์แล้วว่าผมมีรายได้ มาก นะครับมากกว่าที่ทำราชการมาถึงประมาณเกือบ สี่สิบ ปี นะฮะผมมีบ้านหลังโตๆสามหลัง นะฮะมีรถ นะครับมีการเงินที่ดีมีการเงินที่มั่งคั่งมั่นคงมีเงินเก็บสำหรับอนาคต นะครับได้ท่องเที่ยว ได้สังคมที่ดีแล้วก็ได้ส่งที่สำคัญนะฮะได้ส่งหลานๆให้เรียนต่อ ในโรงเรียนที่ดีๆ อันนี้ก็คือ เสน่ห์ของระบบเครือข่าย ผมอยากจะย้ำว่าบริษัท Milky Way เนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้กับท่านได้ ด้วยความโดดเด่นของเรื่องของระบบ ความโปร่งใส ความซื่อสัตย์ และผลประโยชน์ที่ดีเยี่ยมกับสมาชิกทุกๆท่าน ถ้าอยากทำงานกับบริษัทขายตรงที่ดี ผมขอเรียนเชิญเข้ามาสู่ที่นี่ครับ บริษัท Milky Way Network จำกัด รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังครับ ถ้าท่านมั่นใจกับ Milky Way Network ท่านสำเร็จแน่นอนครับ